เห็นอยู่ตรงอันป่าช้ากับเป็นคนเก่า
เก้าอย่าง
อันนั้นเป็นเหมือนมีอีหยังตกใส่ผ้าขาวเนาะแม่
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละค่ะกับตัวเดียวกันที่นิมิตกับตัวเดียวกัน ตรงนี้กับตัวเดียวกันน้ำมนต์กับตัวเดียวกันค่ะใช้วิจารณญาณเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ หรือรัฐบาลเอาค่ะ
ครับ
ที่แรกว่าสิจุดธูปเนาะค่ะแม่
ที่แรกว่าจะจุดธูปก็เลยไม่ได้จุดมีปาฏิหาริย์ท่านให้เห็นก่อนเนาะก็เลยมาดูกระถาขันก็เหมือนที่แม่ให้ครั้งแรกเลย ที่แม่นิมิตเห็นในฝันนะ
ครับ
นี่เราทำบุญให้ท่านแล้ว
ครับ
นั่นแหละจ้ะ
อืม
แต่ว่าขันน้ำมนต์ก็เป็นตัวเก่าอีกเนาะค่ะแม่
ตัวเก่าค่ะ เห็นเป็นตัวเก่าเลยค่ะ
อืมครับ
แนวทางยังไม่มีเพิ่มเติมนะคะเนาะ
ไม่มีค่ะ ตัวเดิม
ค่ะ คือเพิ่นก็ให้ตัวเก่าคือเก่าเนาะค่ะป่าช้า
ตัวเก่าแล้วก็เอา ของตัวอัน ที่แม่บอก91นี่นังกับไล่เอา
ค่ะ 19
เออ91 91จำไม่ได้ละ
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะ สองหางค่ะ
สองหางเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีความฝันคุณแม่ฝันเห็นช้างใช่ไหมคะ
ใช่ฝันเห็นช้างแล้วก็ขึ้นไปบนวัดข้างหน้าจะเป็นพญานาคเนาะเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ฝันว่าได้ไปทำบุญบ่ค่ะในฝัน
ใช่ได้ไปทำบุญแล้วก็ขี่ช้างในวัดมันจะเป็นพญานาค
ค่ะ
ครับ
พญานาค ก็เลยมันนิมิตสามอย่างสี่อย่างเหมือนกันหมด
อืม
อืม
ทั้งทำบุญวันนี้ทั้งในน้ำมนต์ทั้งในข้างล่าง
ค่ะ
ครับ
ที่ท่านให้เราเห็นนะเนาะ
ตรงกันหมดเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกันหมดเลยค่ะ ตอนนั้นนะคะ
อืม 69
ลองเป็นแนวทางกับ FC ก็ไปจับคู่เอาหรือยัง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไงจะเอาตรงๆหรือจะเอาแบบไหนก็เอา
ครับ
แต่ว่าขันน้ำมนต์นี่คุณแม่ก็เห็นเป็นสามตัวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ตัวเดียว
อ๋อ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าท่านก็ให้มาอย่างเนี้ยไม่
อืม
ครับ
งั้นแอดมินก็ถ่ายรูปในน้ำมนต์ไปให้ FC ดูก็ได้
ครับ
ค่ะ
ว่าจะตีเหมือนกับแม่ตีไหม
ค่ะ
อืมครับ
แม่จะตีประมาณนั้น
ครับ แม่ตีเป็น693ใช่ไหมครับ
ใช่ หรือบางคนจะกลับ
อ๋อ
ในตัวเดียวกันก็ได้แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
ก็ซื้อเอา
ครับ ครับ
จับตรงไหนไปใส่ข้างหน้าตรงไหนอยู่ตรงกลางอะไรประมาณนี้
ค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นตัวเดิมนะคะ
ครับ
ตัวเดิมค่ะ
อันตรงป่าช้าไม่ได้ไปทำพิธีอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไปบวงสรวงท่านธรรมดาคืองวดที่แล้วเรามาทำให้ท่านเนาะแต่ว่าจะจุดธูปท่านก็ไม่ได้จุดท่านก็ให้เห็นให้เป็น
ครับ
ค่ะ
เลขเหมือนในน้ำมนต์ก็เป็นเลขนี้
อ๋อ
อืม
ครับ
อันนั้นก็เกิดขึ้นเองเลยเนาะค่ะ
ค่ะเกิดขึ้นเอง ตามที่ท่านจะให้
ครับ
เนาะ
อืมครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ
สาธุค่ะ
ครับขอบคุณแม่นางครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวเลข อ่ะอันนี้ที่แม่นาง เห็นในขันน้ำมนต์นะครับผม
ก็ยังเห็นเป็นตัวเดิมเนาะ เหมือนแนวทางของคุณแม่กับบ่เปลี่ยนเนาะค่ะก็เป็นตัวเก่า คุณแม่ขันน้ำมนต์คุณแม่ก็เห็นเป็น693เนาะพี่แนว
อืม อันนี้ในขันน้ำมนต์นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นขันน้ำมนต์นะคะ FC เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงป่าช้าไหม
FC เห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม
ค่ะ
ต้องส่ง ท้องไง เดี๋ยวต่อไปจะได้หมา
แต่ว่าเพิ่นก็เห็นเป็น9เหมือนเดิม
แม่นางเห็นเป็น639 693
693
นะครับ
แต่ว่าเป็นตัวเก่าแต่ว่าสลับไปสลับมาเนาะ ค่ะ
น้ำท่วมไม่เป็นผมไม่ได้
แล้วก็อย่าลืมเนาะที่ว่ามื้อนั้นเฮามาสัมภาษณ์คุณแม่ แล้วแกนัดบอกว่าวันที่19แล้วแกบอกว่าเป็นแนวทางได้นะคะ
อืม ไป
ก็ย้ำความฝันเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากที่พูดคุยกับคุณแม่เสร็จจะไปดูตรงนู้นเนาะเพราะคุณแม่เห็นตัวเลขตรงนั้นใช่ไหมครับ
จ้า
อืมครับ
ไปดูเอา
คุณแม่เห็นเป็นตัวอะไรครับ
แม่ก็ยืนยันตัวเดิมของแม่นั่นแหละ
อืมตรงที่ว่าปู่แกให้มาใช่ไหมครับ
963นั่นแหละ
อืม
693น่ะประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
แหละ
มันตรงก็เลขความฝันที่ปู่ให้มาด้วย
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แม่ย้ำความฝันอีกรอบเลยค่ะบางที่
อืม
ความฝันก็คือประมาณแม่ขี่ช้างไปทำบุญบนวัดบนเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
เนาะบนเขาเนี่ยข้างบนน่ะมันจะเป็นเขาหรือข้างล่างมันจะเป็นแม่น้ำ
ครับ
จะเป็นแม่น้ำที่นี้มีพ่อปู่พญานาคน่ะเต็มทั้งเขียวทั้งขาวทั้งอะไรนี่แหละ
ครับ
แต่ความฝันกันแล้วแต่ FC จะตี
ครับ
ความรู้สึกที่แม่เห็นมันก็เห็น963หมดเลย
อืมครับ963
963ก็36ก็แล้วแต่กลับเอามันก็อยู่ในแนวอันเดียวกัน
ค่ะ
นะ แต่วันนี้น่ะนิมนต์พระมา8 รูป
ครับ
8 ลูก
นิมนต์พระมา 8 รูปมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อืม ครับ
เพราะว่าก็แล้วแต่
มี ครับมี FC คอมเมนต์มานิมนต์พระมา8รูปเห็นเป็นเลข6เป็น68
แนวทาง
ค่ะ
ก็แล้วแต่คือ
ครับ
68คุณแม่มักบ่ค่ะ
มากอยู่ค่ะแต่ว่า8กับ9มันก็แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งอะเนาะ
อืม
เอาเป็นตัวรองไว้บ่แม่ 6898
อืม
ก็น่าจะลองได้
เนาะ เพราะว่าเรานิมนต์พระมา8 รูป
อืม
ค่ะ
FC เห็นเป็นเลข6
แต่ถ้าเรานับพระพุทธมันก็9ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
เรานิมนต์พระมา8 รูปรวมพระพุทธถาดหนึ่ง
ครับ
ก็9เหมือนกันแต่ก็
ครับ
ค่ะ
8ก็ได้แล้วแต่
ครับ
เอาเป็นตัวรองก็ได้เนาะตัวรองตัวหน่อยๆไว้6898นะคะ
ครับ ครับ
แล้วแต่หัวลงแล้วมั้งเราไม่ได้ใบนะ
<chuckles>
เป็นแนวทาง
แต่ว่าฝันดีเนาะฝันว่าได้ไปทำบุญ
ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้มาทำบุญจริงๆนะคะ
ค่ะ ก็ขึ้นขี่ช้างไปทำบุญ
ค่ะ
ฝันว่านิมิตที่ดีแหละข้างล่างก็เป็นน้ำเป็นพญานาคเนาะ
ครับ
ข้างบนก็เป็นเขาอะไรประมาณนั้น
ครับ ก็ให้ FC พิจารณาดูเนาะเดี๋ยวจะพา FC ไปดูตรงที่คุณแม่เห็นเป็นตัวเลขเนาะ
จ้า ค่ะ
คุณแม่เป็นเห็นเป็น693นะครับผม
ยืนยันตัวเดิมกับที่นิมิตฝัน
ขันน้ำมนต์ก็6
แล้วก็ในนักขันน้ำมนต์ก็จะเป็นเลขนั้น
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าแม่ชอบหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่นิมิตเห็นน่ะ
ครับ
นั่นแหละ
มีความรู้สึกชอบ693ใช่ไหมแม่
ใช่แต่เรานิมนต์พระมา8เนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าบวกก็พูดอีกอันหนึงก็เป็น9
ครับ ครับ
อันนี้ แล้วแต่ FC จะพิจารณา
ครับ
ค่ะ แล้วก็ที่แรกว่าจะจุดธูปเนาะค่ะ
แม่ว่าจะจุดธูปมันเป็นปาฏิหาริย์ท่านไม่ให้จุดแล้วมาที่ป่าก็เห็นเป็นเลขอะไร
อืมครับ
ตรงที่ป่าช้าตรงที่แม่เคยเอาพูดก่อนนั่นแหละที่เป็นที่เดิมมาแหละ
ครับ
จุดเดิมเลยที่ทำพิธีตรงวันที่เข้าทรงอะไร
ครับ
อยู่ตรงนั้นเลย ที่ของเขาอ่ะอยู่ตรงนั้นก็เป็นป่าเป็นอะไร
อืม ครับ
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ครับโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นางนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
นะครับเดี๋ยวทางแอดมินนี่ก็จะพา FC ไปดูนะครับผมตรงที่คุณแม่นางเนี่ยเห็นเป็นตัวเลขเนาะนะครับผมซึ่งตรงกับเลขความฝันของคุณแม่นะครับผมแล้วก็ตรงกับเลขขันน้ำมนต์ของ ปู่ที่คุณแม่ได้นิมนต์มาเนาะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับผมตรงนี้เป็นสถานที่ที่คุณแม่ได้มาทำพิธีขอในงวดที่แล้วนะครับผมที่ได้มา79เนาะนะครับนี่นะครับผมตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับผมก็น่าจะอายุน่าจะหลายร้อยปีแล้วนะครับผมก็คุณพ่อบอกว่ามี ก็เป็นป่าช้าเก่านะครับ FC ครับก็น่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนาะนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ให้ FC ใช้พิจารณานะครับผม พิจารณาดูนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับไปเดี๋ยวจะพา FC ไปส่องตัวเลขที่คุณแม่เห็นนะครับผม
เพิ่มขึ้นมาตัวนึงก็เป็น68นะคะ
คุณแม่เห็นเป็น693นะครับส่วนความฝันเป็น369นะครับ พา FC มาส่องนะครับผม
มันตรงกันกับความฝันคุณแม่ด้วยนะคะ นี่เนาะ ค่ะ FC เห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์มาได้นะคะ
นี่นะครับผมตรงนี้นะครับตรงจุดดำๆเนี่ยครับเดี๋ยวขออนุญาตชี้ให้ FC ดูนะครับผม นี่นะครับผม โอ้ นี่นะครับผม คุณแม่เป็นเห็นเป็น693นะครับ
ค่ะ
ตรงกับขันน้ำมนต์นะครับผม693ที่ปู่ท่านได้มาทำเนาะที่คุณแม่ได้นิมนต์ปู่มาทำนะครับผมแล้วก็ตรงกับเลขความนิมิตฝันของแม่นะครับผม369นะครับของคุณแม่เนาะ เดี๋ยวจะเอาตัวเลขให้ FC ดูนะครับผม นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของแม่นางนะครับผม สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมเป็นทั้งความฝันนะครับผมแล้วก็เป็นเลขขันน้ำมนต์แล้วก็เป็นเลขที่มาทำพิธีแก้บนล่าสุดเนาะเห็นเป็นตัวเดียวกันก็คือ 369 693 ประมาณนี้นะครับผมเพียงแต่ว่าสลับตำแหน่งกันเนาะนะครับก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับผมแนวทางของแม่นางเนาะนะครับแล้วก็ FC เห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม FC แคปหน้าจอนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ